และเรื่องที่3ก็จะบู๊ตื่นเต้น แต่จะสรุปอย่างไรต้องเรียนเชิญ หลวงพี่ภูนะคะ หลวงพี่ภูค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญหลวงพี่ภูที่จะสรุปเรื่อง ภูหินร่องกล้านะคะ ขอบพระคุณค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
เจริญพรจ้าญาติโยม ชาวนสช ทั้งหลาย เนื่องด้วยหนังเรื่องนี้มันเป็นเรื่องวีรกรรม ของการปฏิบัติการ ของหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนที่อยู่ในพื้นที่แต่ ใช้ในการ เฝ้าระวังตรวจตรา หรือเป็นด่านและอย่างหนึ่งให้สรพงษ์ชาตรีที่ชื่อว่าสมภารเนี่ยเป็นตำรวจแฝงเข้าไปอยู่ในพื้นที่โดยไม่ได้แจ้งเจตนารมณ์ ของว่าเป็นตำรวจให้ทราบ แต่ ได้คำ ในการใช้สติ ในการดำเนินการเนี่ยจากหลวงพ่อพระธุดงค์ ซึ่ง ท่านได้ ให้คำ ให้ข้อคิด ในการ กรรมสร้างกรรมดีและให้ปรารถนาว่าเรื่องนี้หลวงพ่อรู้หมดว่ามันมาจากเรื่องของความโลภของการที่จะ โดยวิชาชีพหรือการปล้นทอง ฉะนั้นปัญหาใหญ่ของร่อง ภูเขาภูหินร่องกล้าเนี่ยสำคัญตัวปัจจัยหลักก็คือเรื่องทอง ฉะนั้นเป็นทองคำที่แน่นอน มันก็เกิดกิเลสและอย่าง มันอยู่ในช่วงของ ร่องหิน พื้นที่ที่เป็นจุดอับของการลักลอบได้ของมิจฉาชีพได้ดีฉะนั้นเรื่องนี้ปัจจัยสำคัญอยู่ที่เรื่องทองทองมันเป็นสิ่งที่มูลค่าทุกคนก็อยากจะได้อยากจะร่ำรวย เนื่องด้วยตั้งแต่ ผู้ปกครองท้องถิ่นโดยกำนัน แล้วก็ แน่นอนในชายแดนหรือต่างจังหวัดเนี่ยในที่ไกลจะมีเรื่องของโจรเยอะ มันจะมีเรื่องนี้จะมีเรื่องเสือแดเสือแลมั่ง มะเฟืองมั่งที่ไปอยู่ในวงการของวิชาชีพเนี่ยหักหลังกันเอง มาตั้งแต่ในกำนันที่ไปปล้นทอง ของนายเดชอุดมที่มีอิทธิพลอยู่แล้ว แล้วก็หักหลังไปหักหลังมาทั้งเจ้านาย ทั้งลูกน้องที่ของตนเองหักหลังกันเองก็มีฉะนั้น ในเรื่องนี้บ่งบอกถึง ความสำคัญในอดีตเนี่ย เรามีเรื่องนี้เรื่องของความโลภเรื่องทองเนี่ยมีมากและอีกอย่างเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่เรา มีผู้หญิงที่อาจจะไม่ค่อยดีมาเป็นคู่รักเนี่ยแน่นอน ความสุขสบายย่อมอยู่ได้แล้วเมื่อความสุขสบายก็ต้องเปลี่ยนคนอย่างมีคำที่ข้อคิดอยู่อันนึงคือ ช้างสารงูเห่าข้าเก่าไม่รักอย่าไว้ใจนัก ตามเหมือนเพลงที่สุรพลเขาร้องอ่ะก็ว่าอย่าไว้ใจนักเพราะจะมีการหักหลังและหักหลังจริงๆฉะนั้นเรื่องนี้กล่าวไว้ถึงว่า มันเป็นเรื่องส่วนหนึ่งที่เราสังเกตว่าชายไทยในอีสานและชนบทเนี่ยเมื่อเวลามีความสุขด้วยการก็มักจะมีการดื่มเหล้าเป็นชีวิตจิตใจเป็นวิถีชีวิต ฉะนั้นอันเนี้ย จะมีดาราที่สมทบมีไม่กี่ท่านก็มีคุณสรพงษ์ชาตรี มีชุมพรเทพิทักษ์ในส่วนหนึ่งมีที่สำคัญก็คือ พินโย ผู้พิลมที่เป็น ดาวร้ายหัวโล้นมีลักษณะพิเศษคนนี้ชื่อภูผาที่เกี่ยวข้องกับการรับจ้างขนทองเป็นทางเกวียนฉะนั้นวัฒนธรรมในการ สัญจร ในชนบทเนี่ยจะใช้ การ เป็นทิวเกวียนที่เป็นทิวขน พวกข้าวพวกถ่านให้เป็น วัตถุดิบในการประกอบวิชาชีพแฝงเข้ามาอยู่ ในกระสอบอันนี้เป็นการลักลอบเหมือนกับทุกวันนี้ก็เหมือนเวลาคนยาเสพติดก็จะแทรกอยู่ในข้าวบ้างแทรกอยู่ในนี้บ้างเป็นลักษณะเดียวกันฉะนั้นเรื่องของ ตัวละครและอันนี้ สิ่งที่ ปรากฏในการ แน่นอนเมื่อบิดปีผู้ทุกคนก็ต้องมีอาวุธที่เราเห็นมันสามารถใช้ ปืนลูกซองยาวแต่ว่าเป็นลูกซอง5 นัด เหมือนที่ตำรวจใช้แต่ว่าอันนั้นแบบโบราณที่ยิงทีละนัด แล้ว ก็มีการใช้อาวุธสงคราม M16 เป็นตัวหลักซึ่งอันเนี้ยแม้แต่ว่าโจรหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ใช้อาวุธนี้เป็นมาตรฐาน ในการใช้กล้องเนี่ยมันรู้สึกจะมีการใช้เรื่องของการ tilt down tilt up คือกล้องขึ้นก็ลงเยอะแล้วก็มีการ ซูมบางส่วน แล้วก็การ pan กล้องคือกวาดหาตลอดจนมีเรื่องของการใช้ dolly คือเลื่อนด้วยรางบ้างนิดหน่อยคือมีเพราะภาพมุมมองเนี่ยมันมีทำให้เกิดความตื่นเต้นหรือว่าดำเนินเรื่องได้ ส่วนทางด้านของ มีวัฒนธรรมคือคนต่างจังหวัดชอบฟังเพลงลูกทุ่งก็จะมี background ของเพลงลูกทุ่งของ พุ่มพวงดวงจันทร์อยู่ 2-3 เพลงอันนี้เป็นการบอกว่าวัฒนธรรมของคนต่างจังหวัดเนี่ย ชอบฟังเพลงลูกทุ่งโดยเฉพาะตอนนั้น คุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยก็เป็น ราชินีเพลงลูกทุ่งเกี่ยวข้องตรงนี้ ส่วนเรื่องของการสำคัญที่เกี่ยวข้องก็คือ เริ่มต้นเนี่ยการนำเสนอเรื่องเนี่ย ก็ในการ มีภาพของความร้อนแรง หรือเกี่ยวกับเปลวไฟซึ่งบ่งบอกว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่มันมีความ ไม่ใช่สงบเรียบร้อยนักก็มีความแรงมีความร้อน ดังนั้นเรื่องอันนี้บ่งบอกถึงว่าผู้ที่เป็นนักปกครองท้องถิ่นจะมีอิทธิพลใครเป็นกำนันท้องถิ่นจะไม่เป็น เลี้ยงคนนักเลงไว้เยอะแล้วก็อาจจะมีสอดแทรกเรื่องของความทุจริตวิชาชีพอยู่ อันนี้เป็นเรื่องถึงวัฒนธรรมอย่างเงี้ยมันเป็นค่านิยมที่ ใช้ตัวนี้เป็นตัวข่มขู่ของผู้ ไม่มีอาวุธหรือด้อยกว่าอันนี้เป็นเรื่องบ่งบอกถึงว่า ความสำคัญสอนให้รู้ว่าเรื่องความโลภเนี่ยมันทำให้ไม่เกิดความสุขความสบายและอย่าง ในการพิทักษ์รักษา แร่ทองคำที่ของหลวงเนี่ยเจ้าที่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องดูแลรักษาเพื่อการพิทักษ์รักษามรดกทางวัฒนธรรมและอีกอย่างเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเรื่องความโลภเนี่ยมันทำให้เกิดกิเลสทำให้เกิดเสียหายทั้ง ตนเองและผู้อื่นทำให้เกิดสูญเสียหลายๆอย่างแล้วก็เป็นเรื่องที่ส่งสอนให้เยาวชนรู้ว่าการใช้ผิดศีลหรือว่าการใช้ความดำรงด้วยความเห็นแก่ตัว มันเป็นประโยชน์ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็ทำให้ ลักษณะของการ ทำงานของเจ้าที่ต้องพบกับความรุนแรงและต้องใช้วิธีแยบยลหลายๆอย่างทำให้ ต้องใช้กลวิธีต่างๆเพื่อจะเอาชนะความชั่วร้ายได้ในตัวละครเนี่ยจะมีเรื่องสำคัญคือเรื่องของนายเดชอุดมเนี่ยเป็นคนที่นักปล้นทองสำคัญมาก ทำให้เกิดความรู้ถึงกำนันมาถึงเสือแลมาถึงมะเฟืองแล้วก็ภูผาแต่ทุกอย่างจบลงด้วย การเจ้าหน้าที่ ที่ต้องใช้ความรุนแรงคือต้องใช้ปืนในเมื่อทางโน้นใช้ปืนทางนี้ก็ใช้ปืนแต่อีกอย่างหนึ่งมันมีสอดแทรกถึงชาววัฒนธรรมในท้องถิ่นก็มีเรื่องของ ชาวกะเหรี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแสดงว่าในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยมีชนได้หลากหลายที่ในท้องถิ่น อันนี้เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการรักษา มรดกทางวัฒนธรรมโดยเฉพาะแร่ธาตุของแผ่นดินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญและเป็นที่ล่อตาล่อใจของผู้ที่ไม่หวังดีคิดร้ายหรือหวังโลภทำให้เกิดความเดือดร้อน เป็นสะท้อนถึงสังคมในปัจจุบันก็อยู่เหมือนกันแต่เปลี่ยนรูปแบบไป เป็นเรื่องของการ ความหักหลังไม่มีใครจริงใจต่อกันในเรื่องของ ในหมู่โจร อันนี้สอนให้รู้ไว้ อย่างที่ทราบเบื้องต้นนะโยมจ๋า